วันนี้หมอมีข่าวที่น่าตกใจและน่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการข้ามช่องแคบฝรั่งเศส มายังสหราชอาณาจักรที่เรามักจะได้ยินข่าวกันบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ที่ชายหาดทางใต้ของเมืองบูโลนประเทศฝรั่งเศสค่ะ สิ่งที่เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงก็คือตำรวจฝรั่งเศส2นาย ตัดสินใจฝ่าฝืนกฎระเบียบที่เข้มงวดของพวกเขาเองนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มผู้อพยพที่กำลังตกอยู่ในอันตรายบนเรือยางขนาดเล็กค่ะ ในภาพที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจฝรั่งเศสนายหนึ่งค่ะ ได้เดินลุยน้ำตื้นเข้าไปยังเรือยางที่เต็มไปด้วยผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงรวมถึงเด็กจำนวนมากเลย ที่กำลังลอยเคว้งคว้างอยู่ท่ามกลางคลื่นลมแรง เขาไม่ลังเลที่จะหยิบมีดออกมานะคะ แล้วก็ฟันเข้าไปที่เรือยางนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ในขณะที่ตำรวจอีกนายก็เข้าช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นอย่างชุลมุนวุ่นวายและในที่สุดทุกคนบนเรือก็สามารถปีนป่ายขึ้นไปบนฝั่งได้อย่างปลอดภัย ในขณะที่เรือกำลังค่อยๆ จมลงทะเลค่ะ ปกติแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นได้ยากมากค่ะ เพราะว่าตำรวจฝรั่งเศสเนี่ยเขามีกฎระเบียบที่เข้มงวดนะคะ โดยห้ามไม่ให้พวกเขาลงน้ำในกรณีที่อาจทำให้ชีวิตตกอยู่ในอันตรายค่ะ แต่ว่าในสถานการณ์คับขันนี้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกลับพูดขึ้นว่าไปเถอะ พร้อมกับถอดชุดเกราะแล้วก็หยิบมีดเล็กออกมานะคะ เพื่อนร่วมงานของเขาก็ทำแบบเดียวกันค่ะ แล้วก็รีบพุ่งลงน้ำนะคะ เพื่อเข้าช่วยเหลือทันที เหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณว่าตำรวจฝรั่งเศสกำลังพิจารณาที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติงาน ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในการหยุดยั้งการข้ามช่องแคบอังกฤษค่ะ ทางตำรวจได้ชี้แจงกับทาง BBC นะคะว่ากฎห้ามการแทรกแซงในน้ำเนี่ยยังมีผลบังคับใช้ เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาแทรกแซงได้ ถ้าเกิดว่ามีชีวิตของผู้คนตกอยู่ในความเสี่ยงแล้วก็อันตรายทันทีค่ะ ขณะที่ตำรวจกรีดเรือยางซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็มีเสียงตะโกน แล้วก็เสียงร้องไห้ด้วยความโกรธจากคนบนเรือค่ะ แต่ในที่สุดเด็กหญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ที่หัวเรือใกล้กับเครื่องยนต์ก็ถูกดึงตัวลงมาได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับคนอื่นๆที่ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะโฆษกอย่างเป็นทางการนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรก็ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ แล้วก็ทางสหราชอาณาจักรก็รู้สึกยินดีกับการกระทำครั้งนี้ค่ะ โดยย้ำว่าทางอังกฤษต้องการที่จะเห็นภาพดำเนินการที่เข้มงวดมากขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ในท้ายที่สุดเรือยางเนี่ยก็ถูกลากขึ้นฝั่งโดยตำรวจค่ะ